พวกพี่ๆ ไล่ตามฉัน หยุดอยู่กับที่ห้ามขยับอย่าหนี ฉันคือรองนายหญิงคนที่สองของตระกูลสือ ถ้าพวกคุณกล้าทำร้ายฉัน คนในตระกูลสือจะไม่ปล่อยคุณไป ที่นี่คือถนนจวนหนิง แม้แต่พระเจ้าเองก็มา ก็ไม่มีประโยชน์ หัวหน้า พะจิ้น หนีไปสิ ทำไมไม่หนีล่ะ ฉันขอร้องคุณฉันรู้ว่าฉันผิด ฉันไม่ควรทำร้ายพี่สาว ฉันไม่ควรหาคนมาทำร้ายคุณ กลั่นแกล้งคุณ ขอร้องคุณโปรดปล่อยฉันเถอะ ฉันรู้ว่าฉันผิด ปล่อยคุณ ได้สิ งั้นไปขอโทษสือสิงซะ ในที่สุดก็จัดการกับน้องสาวตัวร้ายคนนี้ได้ ตายไป รองนายหญิงคนที่สองของตระกูลสือสือเยเว่ในช่วงที่พระเอกผาจิ้นอยู่ในช่วงที่ตกต่ำที่สุด ถูกดูถูกและถูกกลั่นแกล้ง สุดท้ายยังทำให้ตัวเองตาย และทำให้ตัวเอกสือซิงตายเพราะพิษ ตัวร้ายที่ชั่วร้ายขนาดนี้ สมควรที่จะมีจบที่น่าเศร้าแบบนี้ รู้สึกดีจริงๆ ฉันตายอย่างน่าสงสารเคที่ นี่ไม่ใช่ความตั้งใจของฉัน โทษผู้เขียนเถอะ เสียงอะไรนะ อะ คุณหนูคุณรอง ที่นี่ที่ไหนกัน ท่านคือคนที่ให้เราโซด เราโซดเสร็จแล้ว เขายังหายใจอยู่ ท่านคิดว่าจะลงมือแรงๆหรือไม่ คุณหนูใหญ่ โซดเสร็จแล้ว เนื้อเรื่องนี้คุณนะ หรือว่า เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ฉันเข้ามาในเรื่องแล้ว และยังกลายเป็นตัวละครที่ฉันเขียนไว้ ตัวร้ายที่โชคร้ายในเหตุการณ์ถัดไป สือเยเว่ เดี๋ยวก่อน พวกคุณพูดว่าอะไร ท่านคิดว่าจะลงมือแรงๆหรือไม่ ท่านดู จะลงมือแรงๆหรือไม่ ทำไมถึงเข้ามาอยู่ที่จุดเวลานี้ ครั้งนี้ผาจิ้นถูกสือเยเว่ดูถูก เขาก็เลยเกลียดสือเยเว่ผ่านไป6 เดือนผาจิ้นกลายเป็นคนบ้าคลั่งที่ชอบแก้แค้น ถ้าฉันไปทำให้สุนัขบ้าตัวนี้ไม่พอใจ ฉันจะไม่จบเหรอ คุณหนูใหญ่ คุณยังไม่ได้สั่ง สั่งอะไร ยังไม่รีบช่วยคนอีกเหรอ คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฉันจะพาคุณไปโรงพยาบาล ทำไมคุณไม่พูด คุณยังโอเคอยู่ไหม ฉันลืมไปได้ยังไง การตั้งค่าตัวละครชายหลักเป็นคนหูหนวก คุณหนูใหญ่ คุณไม่ได้ให้ฉัน จะตีกันให้ตายเลยเหรอ คุณช่วยเขาทำไม ใช่แล้ว ท่านเป็นอะไรครับ เหมือนเป็นคนอื่นไปเลย ฉัน เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ตกใจจนเกือบพังเสียตัวตน ฉันต้องรีบหาข้อแก้ตัว แค่ทำให้ผ่านไป เขาเป็นของที่ฉันสนใจนะ พวกคุณทำให้เขาตายแล้ว ฉันจะเล่นอะไรละ แย่แล้ว ฉันดันลืมพาจิ้นอ่านปากได้แล้ว ฉันนี่คือ ดูเขาแล้วจะเป็นยังไง คนหูหนวกตาย คุณยังมีความเห็นไหม คุณสาวน้อยคนที่สองในบ้านเราหยอกคุณ ถือว่าชอบคุณนะ อย่าให้หน้าแล้วไม่รู้จักอาย กลุ่มนี้ ของที่ทำอะไรก็ไม่ได้เรื่อง หุบปากให้ฉันหน่อย รีบพาเขาไปโรงพยาบาล คุณบาดเจ็บหนักขนาดนี้ ถ้าไม่จัดการจะมีปัญหา ถ้าคุณไม่อยากไปโรงพยาบาล งั้นมีคลินิกหนึ่ง รีบพาเขาไปคลินิก คุณสาวน้อยคนที่สาม ถึงเวลาไปสนามบินแล้ว เราจะไปหานางเอกกันไหม ฉันลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไง วันนี้เป็นวันที่นางร้ายเตรียมไปสนามบิน วันไปรับนางเอกสือสิง โอ้พระเจ้า นี่มันจุดเริ่มต้นที่แย่มากจริงๆ อย่างแรกคือไปทำให้พระเอกในนิยายไม่พอใจ จะฆ่าฉันแล้ว อีกอย่างคือ มีความขัดแย้งที่ฝังรากลึกมาแล้ว นางเอกในนิยายจะมาร่วมแย่งมรดกกับฉัน ช่างเถอะช่างเถอะ ช่วยคนสำคัญกว่า คุณโทรหาบ้านสักหน่อย ให้คนขับไปรับ ใช่ ในหนังสือพาจิ้นคือคนที่น่าสงสาร ตอนเด็กๆเขาไม่มีแม่ กลายเป็นเด็กเกเร ตื่นเต้นกับการที่เขาหูหนวกตอน 12 ขวบ ใช้ชีวิตเหมือนสุนัขจรจัดทุกวันก่อนหน้านี้เขียนไปไม่รู้สึก ตอนนี้เห็นตัวจริง ฉันทำบาปจริงๆ คุณยังรู้สึกไม่สบายตรงไหนอีกไหม ไปให้พ้น คุณคงหิวแน่ๆ คุณอยากกินอะไร ให้ฉันปอกแอปเปิลให้นะ คุณคงกระหายน้ำแน่ๆ ฉันจะเทน้ำให้นะ มาเถอะ น้ำร้อน ขอโทษขอโทษ ให้ฉันเช็ดให้นะ ห่างจากฉันหน่อย ดี คุณไม่ไป ฉันจะไป ไม่ได้ บาดเจ็บยังไม่หายเลยนะ คุณห้ามไป เขาจริงๆ หล่อจริงๆ โครงหน้าที่สมบูรณ์แบบนี้ สันจมูกที่โด่ง ริมฝีปากบางที่เซ็กซี่ ในนิยายของฉันมีแค่พระเอก หล่อขนาดโหดร้ายเกินมนุษย์ ไม่คิดว่าจะเป็นตัวจริง หน้าตาน่ากินขนาดนี้ พระเจ้าฉันจะจมน้ำตายแล้ว กล้ามเนื้อที่ยอดเยี่ยม แขนแข็งแรงจริงๆ ร่างกายตรงสง่า แค่สัมผัสก็รู้สึกได้ ความแน่นหนาและเต็มไปด้วยพลัง นี่คือวิธีใหม่ในการดูถูกคนของคุณเหรอ ไปให้ไกลเลย เจียงเยเว่ คุณบ้าไปแล้วเหรอ กล้ากินของพระเอกผาจิ้นแบบนี้เหรอ เต้าหู้ของพระเอกบ้าบอ คุณต้องใจเย็น อย่าหลงระเริงไปกับหน้าตาผาจิ้น ขอโทษนะ ก่อนหน้านี้เป็นความผิดของฉัน ถ้าคุณต้องการในอนาคต ความช่วยเหลืออะไร คุณสามารถมาหาฉันได้ ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ ให้ไปไกลแค่ไหนก็ไปให้ไกลเท่านั้น ก่อนหน้านี้ฉันอารมณ์ร้อนเกินไป ตอนนี้คุณขอโทษฉัน กลัวว่าฉันจะไปแก้แค้นคุณหลังจากออกไปเหรอ งั้นฉันจะบอกคุณ รอให้ฉันออกไปก่อน ฉันจะทำให้คุณสับเป็นชิ้นๆ สิ่งนี้เป็นการขอโทษ มอบให้คุณ เครื่องช่วยฟังนี้ ถือเป็นค่าชดเชยให้คุณ เรื่องค่ารักษาพยาบาล คุณไม่ต้องกังวลหรอก ฉันจะรับผิดชอบต่อคุณ ยี่ห้อของเครื่องช่วยฟังนี้ หลังจากที่ฉันหูหนวก เครื่องช่วยฟังเครื่องแรกที่ได้รับ ยี่ห้อเดียวกัน หรือว่า สือเยเว่ คุณจริงๆ ยุเยเว่ ยู่เยเว่ ยู่คุณ เพื่อนบ้านเด็กเล่นของสือเยเว่ในหนังสือ เขารักสืออิน รักจนถอนตัวไม่ขึ้น น่าเสียดายจริงๆ รักข้างเดียวจริงๆ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง คุณป่วยทำไมไม่ไปโรงพยาบาลล่ะ ถ้าไม่ฟังบอดี้การ์ดของคุณพูด ฉันยังไม่รู้เลยว่าคุณจะมา สถานที่แบบนี้ ในเรื่องนิยาย ยู่คุณเป็นคนขี้หึงมาก ไม่อนุญาตให้สือเยเว่เกี่ยวข้องกับผู้ชายคนไหน ฉันเพิ่งอ่านเรื่องนี้เกี่ยวกับผาจิ้น ห้ามให้เขารู้ ฉันแค่มาเยี่ยมเพื่อน ตอนนี้ฉันดูเสร็จแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะบาย ยู่เยเว่ชอบหลบหน้าฉันในช่วงนี้ หรือว่าทำอะไรผิดไป ขอโทษเกี่ยวกับเรื่องของฉัน ผู้เขียนต้นฉบับ ข้อดีของการเข้าไปในนิยาย ก็คือ รู้จักความชอบของตัวละครทุกตัว ฉันทำเพื่อผาจิ้นโดยเฉพาะ ปลาหังที่ชอบกิน จัดการเขา นี่ไม่ใช่เรื่องที่ใช้เวลานาน ผาจิ้น คุณดูสิฉันเอาอะไรมาให้คุณ ผาจิ้น หมอ ฉันส่งคนไข้คนนั้นเมื่อวาน เขาไปที่ไหน หลังจากนั้น มีเด็กหนุ่มหน้าดุคนหนึ่งมา ไล่คนไข้ไป โทรหาฉัน เอาเขาออกไปจากที่นี่ ยู่คุณไอ้ตัวป่วนนี้ ฉันทำงานหนัก สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผัดจิ้น ตอนนี้ทั้งหมดจบลงแล้ว เพื่อชีวิตเล็กๆนี้ ฉันจะสู้สุดชีวิต รอฉันนะผัดจิ้น ฉันจะต้องชนะใจคุณ ผัดจิ้นเป็นลูกนอกสมรสของตระกูลผัด ไม่มีพ่อแม่รัก ใช้ชีวิตตั้งแต่เด็ก ในชีวิตชั้นต่ำที่สุด หลังจากนั้นยังถูกสือเยเว่ทำร้ายเช่นนั้น ถ้าเป็นใครก็ต้องบ้า การตั้งค่าของเขาคือที่ฉันให้ งั้นให้ฉันชดใช้เขาเถอะ ฉันจะทำให้ดีที่สุด เพื่อเปลี่ยนแปลงทุกอย่างของผาจิ้น ฉันนึกว่าใครกัน ที่แท้คือคุณนางสาวสือ ไม่รู้ ยังคิดว่าเป็นโรคจิตที่แอบมอง ผาจิ้น บาดแผลเป็นอย่างไรบ้าง ยังเจ็บอยู่หรือเปล่า เธอคิดว่าสือเยเว่จริงๆแล้วอยากช่วยเธอเหรอ เธอมองเธอว่าอย่างไร แค่เป็นของเล่นเท่านั้น เขาก็เป็นของเล่นที่ฉันสนใจ ปล่อย ฉันไม่ ความอดทนของฉันมีจำกัด ให้ฉันเข้าไปเถอะ กรุณาเถอะ โอ้ย มือของฉันติดอยู่ เจ็บมาก ปลาแดงต้ม ซี่โครงหมูน้ำตาลและน้ำส้ม นี่เป็นสิ่งที่ทำตามที่เธอชอบในหนังสือ ตามรสชาติที่เธอชอบ ฉันทำเอง ยังมีน้ำซุปไก่ด้วย ถ้าได้ดื่มจะดีสำหรับบาดแผลของเธอ ลองชิมดูเถอะ ขอโทษขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เมื่อวานดูในคลินิกก็รู้สึกได้พอสมควรแล้ว วันนี้นี่ แค่ดูไม่กิน แทบจะสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ หากนี่อยู่บนเตียง จะต้องมีแซกกัน7 ครั้งในคืนเดียว มีลูกเล่นมากมาย ชายชราเข็นรถ สมองตายกำลังคิดอะไรอยู่ ดูพอหรือยัง ขอโทษ ฉันไม่รู้ว่ายู่คุณจะทำแบบนี้ ฉันตั้งใจจะไปโรงพยาบาล ดูจากคุณ ผลลัพธ์ แผลของคุณยังไม่หายดี จะกลับไปที่คลินิกก่อนดีไหม หรือไม่ก็ ฉันสามารถมาที่นี่ทุกวันเพื่อนำยาเปลี่ยนให้คุณ ให้ฉันกลับไปที่คลินิก ทำไม หรือคิดว่าการดูถูกฉันยังไม่พอ หรือว่าต้องการหาใครสักคนมาทำร้ายฉันต่อ ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น ฉันจริงๆแล้วอยากช่วยคุณ คุณคิดว่า ฉันจะเชื่อ อย่าขยับ ตอนนี้คุณอยู่ในมือฉัน ถ้าคุณยังกล้าพูดโกหกอีก คุณอยากตายหรือเปล่า คุณอยากตายหรือเปล่า เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ผู้ชายคนนี้จะไม่ใช่ ที่อยากจะฆ่าฉันใช่ไหม ฉันกับบทตัวร้ายนี่ ยังไม่ได้ทำเรื่องเลวร้ายเลย คงไม่ถึงเวลาต้องจบชีวิตแล้วใช่ไหม ช่วยด้วย ฉันยังไม่อยากตาย มีคนมา ยังดีที่หลบพ้นจากอันตราย สือเยเว่ คุณอยู่ไหม เสียงนี้ไม่ใช่พี่สาวของสือเยเว่เหรอ นางเอกตัวจริงของเรื่องนี้ สือซิงใช่ไหม สือซิงเพิ่งกลับประเทศ ก็ได้ช่วยเหลือผาจิ้นที่ถูกสือเยเว่ทำร้ายหนัก คุณเป็นอะไร ฉันจะพาคุณไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ผาจิ้น จากนั้นสือซิง ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น สือเยเว่เพราะอิจฉาสือซิง จึงทำตัวแปลกประหลาดไม่หยุด สุดท้ายทำให้สือซิงตายอย่างโหดร้าย และผาจิ้นเพื่อแก้แค้นให้สือซิง จึงขังสือเยเว่ไว้ เมื่อเห็นนางเอกในหนังสือ ถ้าฉันไม่ทำลายสิ่งนี้ในครั้งนี้ กลับจะช่วยให้พวกเขาได้อยู่ด้วยกัน งั้นฉันจะไม่ตายไปด้วยใช่ไหม ฉันอยู่ที่นี่ พี่สาว พี่สาว ฉันอยู่ที่นี่ ฉันอยู่ที่นี่ บอกว่าจะไปสนามบินมารับฉันกลับบ้าน แต่เปลี่ยนเป็น ฉันมารับเธอแล้ว แม่ตอนนี้เร่งให้กลับบ้าน ไปเถอะ อย่าเพิ่งไปนะ ฉันขอแนะนำคนหนึ่งให้เธอ นี่คือผัดจิ้นผัดจิ้น นี่คือพี่สาวฉัน สือซิง เธอเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ เพิ่งเข้ามาดูแลธุรกิจที่บ้าน เธออาจจะดูยังอายุน้อย แต่จริงๆแล้วเก่งมาก การศึกษาดี เป็นลูกหลานจากครอบครัวที่ดี นิสัยดี รูปร่างดี หน้าตาดี เป็นยังไงบ้างน่าพอใจใช่ไหม ทำให้ฉันตกหลุมรักทันที ทันทีทันใด อาสือเยเว่อย่าเพิ่งแกล้งได้ไหม คนขับยังรออยู่ด้านนอกนะ ไปเถอะ นี่ไม่ถูกต้องนะ ตกหลุมรักทันทีเหรอ ทำไมถึงไม่มีแล้ว วันข้างหน้ายังอีกยาวไกล ฉันไม่เชื่อในเรื่องนี้ หลิวแก่น เธอช่วยส่งคุณหนูที่สองกลับบ้านก่อนเถอะ ฉันยังมีเรื่องต้องทำ เดี๋ยวกลับไปเมื่อไหร่ ค่ะคุณผู้หญิง พี่สาว เดี๋ยวก็จะมืดแล้ว บริเวณถนนชวนหนิงไม่ปลอดภัยเลย คุณจะไปไหน เพื่อนเพิ่งโทรมาชั่วขณะ โทรมาหาฉัน ให้ฉันไปส่งเอกสาร บ้านเขาอยู่ใกล้ๆนี้ คุณพูดว่าอะไร ส่งเอกสาร ส่งเอกสาร วันที่ 8 สิงหาคม ในหนังสือก็คือวันที่นี้ พี่สาวให้กับเพื่อน ระหว่างทางไปส่งเอกสาร เจอผู้อื่นรวมถึงผากำลังมีเรื่องวิวาท พี่สาวเพื่อช่วยผาจิ้น เสียความบริสุทธิ์ แม้ว่าทั้งคู่จะรอดตายอย่างหวุดหวิด แต่ในใจของสือซิงยังมีเงา ไม่สามารถอยู่กับผาจิ้นได้ ใช้ชีวิตปกติไปด้วยกัน สุดท้ายจะให้สือเยเว่ฉวยโอกาสเข้ามาทำให้ชีวิตสือซิงต้องสูญเสีย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฉันจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น พี่สาว คุณเพิ่งมา ไม่คุ้นเคยกับพื้นที่นี้ ฉันไปช่วยส่งให้คุณได้ไหม ตั้งแต่สือเยเว่ก็เกลียดพี่สาวคนนี้ ถึงขั้นแกล้งฉันหลายครั้ง ไม่ได้พบกันหลายปี ทำไมเธอเหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนอื่นเลย งั้นก็ได้ ฉันส่งที่อยู่ให้เธอทางโทรศัพท์แล้ว ดี ก็แค่จัดการกับอันธพาลตัวน้อยนี่เอง ฉันพาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาด้วย ฉันจะดูว่าใครกลั่นแกล้งฉัน พวกเธอสองคน ตามฉันมา ตามฉัน น้องสาว นี่จะไปไหนกันนะ ให้ฉันผ่าน อยู่คนเดียวมันเหงาจัง ดีกว่า ไปเล่นกับพวกพี่ๆสักหน่อย เล่นกันนิดหน่อย รูปร่างสั้นๆ เธอก็มีสิทธิ์เหรอ บอกพวกเธอว่า ถ้าอยากทำร้ายฉัน ต้องถามที่บ้านฉันก่อน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะตอบตกลงไหม เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ฉันกลัวมาก เธอหมายถึงคนที่นอนอยู่ข้างหลังนั่นเหรอ สองคนที่ดูเหมือนมารน้อยเหรอ พวกเขาไม่ใช่หน่วยปฏิบัติการพิเศษ หรือว่าเป็นกลุ่มคนเก่งที่จบการศึกษา ทำไมถึงโดนพวกเด็กเหลืองนี่ล่ะ โดนจับลงได้ ที่นี่ไม่ควรอยู่ต่อ วิ่ง ปล่อยฉันเถอะ เธอร้องออกมาดังมาก ก็จะไม่มีใครมาช่วยเธอ ไปเถอะ เชื่อฟังนะ พระเจ้า ฉันทำบาปอะไรไว้กันแน่ หรือว่าครั้งนี้จะเป็นฉันที่ต้องเสียตัว พาจิ้น พาจิ้นช่วยฉันด้วย พาจิ้น พาจิ้นคุณจะไปทำอะไร คุณจะไปไหน ช่วยฉันที คุณนี่ไร้ซึ่งจิตสำนึกจริงๆ ไอ้โกหกใจดำอำมหิต ฉันรู้ว่าคุณจะช่วยฉัน หัวหน้า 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 เราจับผู้หญิงคนนี้ได้แล้ว รวมถึงสองคนที่ถูกคุณทำลาย ที่คุณจัดการไปเมื่อกี้ คุณคิดว่าจะจัดการยังไง ให้ชีวิตเธอไว้ ส่วนที่เหลือ คุณก็จัดการตามที่เห็นสมควร
พาจิ้น
ไอ้พวกบ้าช่างเถอะ
พาจิ้น
ปล่อยฉันเถอะ
พาจิ้นพาจิ้น
ปล่อยฉันเถอะ ฉันสามารถจ่ายเงินให้คุณได้ คนที่จินพี่ชายของเธออยากจัดการ ไม่มีใครออกไปได้อย่างปกติเลย รอแป๊บหนึ่ง คุณหนู รับรองว่าคุณจะมีความสุขจนฟ้าสว่าง พาจิน คุณไม่เกลียดฉันใช่ไหม อยากจัดการฉันเหรอ คุณเรียกพวกขยะมาทำร้ายฉันเหรอ คุณนับว่าเป็นผู้ชายอะไร ถ้าคุณเก่งจริงให้มาที่นี่เลย มาสิที่รัก คุณกล้าแต่ฉันเหรอ วันนี้ฉันจะให้คุณลองกำปั้นของฉัน หัวหน้า คุณ อย่ามาที่นี่ เพราะคุณชอบถ่ายขนาดนี้ งั้นตามที่คุณต้องการ คุณจะทำอะไร
พาจิ้น
คุณเพิ่งเรียกเมื่อกี้ ไม่ใช่สนุกดีหรอ ทำไงดี ตอนนี้กลัวแล้ว ฉันเตือนคุณแล้วนะ ห้ามมีครั้งต่อไปอีก ไม่งั้น ฉันจะจัดการด้วยตัวเอง กระดูกของคุณ ตีให้หักทีละอัน ได้ยินไหม ไปให้พ้น คุณคิดว่าฉันอยากมาเหรอ เออใช่ ที่ชาร์จเครื่องช่วยฟัง ฉันพกติดตัวตลอด ตอนนี้จะให้สิ่งนี้คุณ ไม่เจอกันอีกแล้ว น่าเบื่อ น่ากลัวจัง มือถือแบตหมดแล้ว
พาจิ้น
ที่นี่ฉันไม่คุ้นเคย คุณช่วยได้ไหม พาฉันออกไปหน่อย พาจิ้นที่โกรธน่ากลัวมาก แต่ตรอกมืดมืดน่ากลัวกว่า ช่างมันเถอะ เดี๋ยวขอทำเป็นไม่อายตามไปก่อน คุณตามฉันทำไม ตอนนี้มันดึกมากแล้ว ฉันไม่กล้ากลับบ้านคนเดียว ฉันขอนอนที่นี่ได้ไหม ค้างคืนหนึ่งคืน แค่คืนเดียว พรุ่งนี้เช้าฉันก็จะไป ฉันนอนพื้นได้ อันนั้น คุณมีเสื้อผ้าไหม ขอยืมหน่อยได้ไหม เสื้อผ้าของฉันสกปรกเกินไป ฉันอยากล้างสักหน่อย พาจิ้น คุณหลับไปแล้วเหรอ บ้านคุณร้อนมากเลย บ้านคุณจนมาก ไม่มีแม้แต่พัดลม ฉันร้อนจนหลับไม่ลง อาจจะเป็นการนอน เอาหูฟังออกเถอะ ดูเหมือนว่า เขาก็ไม่ได้เกลียดฉันขนาดนั้นเลยเหรอ ใบซ่อมหูฟังของผาจิ้น ดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะสำคัญกับเขา ค่อนข้างสำคัญ ฉันต้องรีบส่งคืนให้เขา ไม่ต้องไปสนใจมัน ฉันยังคงหาช่องทาง ส่งให้เขาอีกครั้งเถอะ กลับมาแล้วนะ กำลังเตรียมตัวจะกินข้าวแล้ว รีบเก็บของหน่อย แม่ วันนี้ทำอาหารอะไรอร่อยๆ แม่ ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ คุณจะวางยาพี่สาวเหรอ ตัวเล็กไม่มีจิตใจ คุณไม่รู้เรื่องนี้เหรอ แม่แท้ๆของเจ้าของเดิม คือแม่เลี้ยงของสือซิง ต้วนซานซานเพื่อแย่งมรดก เพียงตั้งใจอยากจะฆ่าสือซิงในฐานะผู้สืบทอดบริษัท แต่ถ้าตัวเอกหญิงตาย ใครจะไปช่วยกู้พระเอก ถ้างั้นฉันก็กลายเป็นทางตันแล้วสิ เธอเริ่มใจอ่อนหรือเปล่า แม่ทำแบบนี้ ก็เพื่อเธอทั้งนั้น ไม่มี ฉันแค่ อยากให้เธอ เอาสิ่งนี้ ภารกิจที่ยากลำบาก มอบให้ฉันเถอะ ฉันโตแล้ว ฉันช่วยแม่แบกรับได้ สมกับที่เป็นลูกสาวที่ดีของฉัน วันละช้อน อย่าลืมนะ ดี มอบให้ฉันเถอะแม่ พี่สาว อากาศช่วงนี้ร้อนมาก ดื่มน้ำสักแก้ว ลดความร้อน ชีวิตของพี่ ในที่สุดก็รอดมาได้ชั่วคราว แต่ความสัมพันธ์ของเธอกับพระเอก ไม่มีความก้าวหน้าเลย ถ้าผาจิ้นกลายเป็นคนเลวจริงๆ งั้นฉันก็ยังตายได้อยู่ดี มีแล้ว พี่ เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ทำอะไร เครื่องช่วยฟังของเพื่อนฉันกำลังซ่อมอยู่ใกล้ถนนชุนหนิง เธอช่วยได้ไหม รับมันให้ฉันหน่อย แล้วรอให้เขามารับ ทำไมเธอไม่ไปส่งเอง ฉันปวดท้องมาก วันนี้ประจำเดือนมาถึง พี่ ตกลง ขอบคุณพี่สาว พี่สาวสู้ๆ ฉันนี่แหละเป็นตัวเร่งความรัก ผู้เชี่ยวชาญการจับคู่ของพระเอกและนางเอก โอกาสดีขนาดนี้ พวกเขาต้องมีความรู้สึกต่อกันแน่ 76 5นี่มันใกล้จะค่ำแล้ว ไม่รู้เหมือนกัน พวกเขาเป็นยังไงบ้าง มีหรือเปล่า จับมือกัน จูบกัน ไปห้องกันเถอะ สาว เธอไม่ได้ไปห้องเหรอ เธอกลับมาเร็วขนาดนี้ได้ไง สวัสดีตอนเช้า เพื่อนของเธอนะ ไม่ได้มาเลย ฉันรอทั้งวัน ไม่มีทางหรอก ชะตากรรมของพวกเขา ไม่ควรจะตื้นขนาดนี้ หูฟังนั้นเธอเอาไปเอง เพื่อนของเธอ ฉันไม่มีเวลา มานั่งเปลืองเวลาเธอเหรอ ผาจิ้นคนนี้ไม่ใช่ของที่รักที่สุด หูฟังของเขาเหรอทำไมถึงไม่ได้ไปเอาล่ะ ว่าไง สือ ยู่คุณไม่รู้ไปได้ข่าวมาจากไหน เธอกำลังคบกับผาจิ้นอยู่ใช่ไหม พากลุ่มคนไปทำลายบ้านของผาจิ้น อะไรนะ